สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็กลับมากันแล้วนะครับ หลังจากผมเนี่ยเป็นโควิดไปแล้วก็ห่างหายไปพักฟื้นกันมานานเลยนะครับผมก็ปล่อยให้พี่เจษเนี่ยโซโล่คนเดียวมานานเลยครับ ในวันนี้เองผมก็กลับมาแล้วนะครับผมหวังว่าจะมีคนเนี่ยคิดถึงผมอยู่นะ หรือไม่ทุกคนอาจจะลืมผมกันไปหมดแล้วนะครับผมโดยเรื่องราวในวันนี้ที่ผมจะนำมาเล่าแล้วก็นำมานำเสนอให้กับทุกคนฟังกันเนี่ยเราจะพาท่านผู้ชมนะครับผมย้อนกลับไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 กัน และเราจะพาทุกคนเนี่ยนะครับผมมาดูอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ ของสงครามโลกครั้งที่ 1 ที่ผมคิดว่ามันแปลกที่สุดกัน โดยสาเหตุที่ว่าทำไมเราถึงต้องเลือกสงครามโลกครั้งที่ 1 มา ก็เพราะว่าในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 เองอ่ะมันเป็นช่วงที่ก้ำกึ่งนะครับผมเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างสงครามของยุคเก่า กับสงครามยุคใหม่นั่นเองครับการใช้ปืนเนี่ยเพิ่งเริ่มแพร่หลายกัน Modern Warfare เนี่ยแพร่หลายกันจริงๆ ก็ในสงครามโลกครั้งที่1แหละครับผมจริง ๆ แล้วสมัยก่อนมันก็จะเป็นปืนคาบศิลานู่นนี่นั่น หรือบางที่ก็ยังใช้ดาบใช้หอกกันอยู่ทำให้การที่ว่าจะต้องมารบในสงครามที่แบบว่าเป็นสงครามที่ใหญ่มากๆเลยเนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนอย่างรวดเร็วนะครับผมแล้วก็มีการดีไซน์อาวุธที่เรียกได้ว่ามันเป็นเหมือนส่วนผสมอะทั้งยุคเก่าและยุคใหม่มารวมกันนะครับผมก็เลยคิดว่ามันเป็นยุคที่มีอาวุธแปลกๆเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลย และเราก็เอามานำเสนอให้กับทุกคนฟังกันแล้วนะครับผมเรามาเริ่มกันทีละอย่างเลยดีกว่า อย่างแรกนะครับผม Gauntlet Dagger นั่นเองครับผมหรือว่าถุงมือมีดนะครับแทนที่จะต้องถือมีดเนี่ยเรียกได้ว่าทหารหลายๆคนนะอาจจะไม่ได้มี skill หรือว่าการใช้มีดอย่างช่ำชองถูกไหมจะไปแทงคนเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องยากนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเพื่อปกป้องตรงส่วนมือแล้วด้วยเนี่ยก็ทำเป็นถุงมือเหล็กมาเลยครับข้างในเนี่ยก็จะมีแท่นจับอยู่ แล้วก็ตรงมือเนี่ยนะครับผมตรงช่วงประมาณนิ้วกลางเนี่ยก็จะมีแท่งเหล็กยื่นออกมาเป็นเหมือนมีดนะครับหน้าที่นี้นะครับผมก็ง่ายนิดเดียวเลยก็คือไปต่อยศัตรูเนี่ยก็เหมือนเอามีดแทงเหมือนอารมณ์เรามีกรงเล็บวูล์ฟเวอรีนอะไรประมาณนั้นเลยครับแต่เป็นกรงเล็บแบบอันเดียวโดๆขึ้นมาเลยนะครับผมบางทีเนี่ยเราก็จะเรียกเจ้าอุปกรณ์นี้ว่า punching dagger เหมือนกันนะครับผมก็คือมีดแบบมีดต่อยอ่ะต่อยมันเข้าไปเลยอะไรแบบนี้นะครับผมจุดประสงค์ของการมีอุปกรณ์นี้เนี่ยก็เพื่อใช้ในการโจมตีสนามเพลาะนั่นเองครับเรียกได้ว่าสงครามโลกครั้งที่1อ่ะเปลี่ยนสงครามไปเลย เพราะว่ามีการนำสนามเพลาะเนี่ยมาใช้ในสงครามอย่างแพร่หลายนะครับผมเพื่อป้องกันการถูกโจมตีการถูกยิง ก็ทำให้เรียกได้ว่าการบุกเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากนะครับผมแล้วก็ทำให้เกิดการต่อสู้ระยะประชิดมากขึ้นครับก็เลยมีอุปกรณ์แบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาอันนี้ก็เป็นอย่างที่1นะครับผมต่อจากนั้นนะครับอุปกรณ์อย่างที่ 2 เองเนี่ยนะครับผมก็เป็นสิ่งที่เอาไว้ใช้ในสนามเพาะเหมือนกันนะครับผมนั่นก็คือ Trench Raiding Club นะครับก็คือกระบองที่เอาไว้บุกสนามเพลาะนั่นแหละครับผมเพราะอย่างที่บอกกันด้วยความที่ว่าสนามเพลาะอ่ะมันเป็นเหมือนหลุมแนวยาวลงไปในดินถูกไหม เราจะเล็งโจมตีคนด้วยปืนจากระยะไกลเนี่ยมันไม่ได้นะครับผมเพราะว่าไม่เห็นหัวโผล่ออกมาไงคนมันอยู่ใต้ดินนะเพราะฉะนั้นเองก็จะเป็นนะครับผมที่จะต้องเกิดการต่อสู้ระยะประชิดเยอะขึ้น นอกจาก Gauntlet Dagger แล้วเนี่ยนะครับผมก็ได้มีการเนี่ยแหละเอาสิ่งของที่มีเนี่ยมาประยุกต์เป็นอาวุธนั่นเองครับผมมันก็คือกระบองมีลักษณะคล้ายลูกตุ้มนะครับผมอาจจะมีการเอาหมุดเนี่ยมาใส่เอาไว้นะครับผมจะได้ฟาดแล้วตายไปเลยนะครับผมแต่ก็มีการดีไซน์หลายแบบนะครับผมกับเจ้าอาวุธชิ้นนี้เนี่ยอาจจะเป็นหัวเหล็กหรืออาจจะเป็นอะไรก็ตามแต่เรียกได้ว่าสรุปแล้วดีๆเนี่ยมันคือลูกตุ้มเองนั่นแหละครับลูกตุ้มแบบ handmade นะครับผมแบบว่าสร้างๆมาเพื่อเอาไว้บุกเนี่ยนะครับผมก็เอาไปฟาดหัวคนตายนะก็เรียกได้ว่าก็โหดนะครับผมเป็นอาวุธที่ดูจะเป็นเหมือนยุคโบราณที่สุดแล้วนะครับต่อจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมมีอาวุธอะไรอีกนะครับลูกดอก Aerial Dart นั่นเองเฮ้ยเราจะไปเป่าลูกดอกใส่ใครเหรอเอาลูกดอกใส่แบบไอ้แท่งกลมๆที่เป็นแท่งยาวๆเหมือนขลุ่ยแล้วไปเป่าใส่ศัตรูเหรอครับไม่ใช่นะครับผมแต่เจ้า Aerial Dart เนี่ยมันคือลูกดอกจริงๆนะครับผมแต่มันเอามาประยุกต์กับอะไรครับลูกดอกเนี่ยเป็นอาวุธที่เรียกได้ว่ามันโบราณมากๆถูกไหมมันเอามาร่วมสมัยได้โดยการใช้กับเครื่องบินนั่นเองนะครับผมเจ้าลูกดอกติดขนนกพวกนี้นะครับไม่ได้ถูกเป่าไม่ได้ถูกยิงมาจากธนูหรือปืนนะแต่มันนะครับผมถูกทิ้งลงมาจากเครื่องบินนั่นเองโดยจุดประสงค์ของมันก็เพื่อจัดการเหล่าทหารราบนะครับผมด้วยความสูงของเครื่องบินเนี่ยและแรงโน้มถ่วงของโลกก็ทำให้มันพุ่งลงมาอย่างรุนแรงนะครับผมและมีความสามารถในการที่จะเจาะหมวกของทหารได้นะครับก็เรียกได้ว่าข้อดีของมันเนี่ยก็คือมันเงียบนะครับแต่มันอาจจะไม่ได้สามารถทำลายสิ่งปลูกสร้างอะไรได้แต่ก็สามารถสร้างความเสียหายให้กับกำลังพลได้ในระดับหนึ่งเลยอันนี้ก็มีการใช้ในช่วงต้นของสงครามโลกครั้งที่ 1 จากนั้นนะครับผมก็จะมี Periscope Rifle นะครับผมก็คือไรเฟิลที่มีการติดอุปกรณ์ช่วยยิงนะครับเพราะว่าอย่างที่เราบอกกันสงครามโลกครั้งที่1เนี่ยเน้นไปที่การต่อสู้ของสนามเพลาะซะมากนะครับผมและสนามเพลาะเนี่ยมันเป็นหลุมลงไปในดินถูกไหมการจะโผล่หัวขึ้นมายิงเนี่ยก็เสี่ยงที่จะเอาหัวของตัวเองอ่ะเป็นเป้าโดน headshot นะครับผมเพราะฉะนั้นเองเจ้า periscope เนี่ยนะครับผมก็เอามาติดเพื่อเป็นเหมือนกระจกคอยช่วยมองนะครับผมทำให้คนที่เล็งปืนเนี่ยสามารถยิงปืนได้นะครับผมจากข้างล่างสนามเพลาะโดยที่ไม่ต้องโผล่หัวขึ้นไปใช้กระจก2อันเนี่ยมาคอยส่องแทนนะครับผมมันก็จะเป็นเหมือนเลนส์ที่ทำให้เราเห็นมุมมองถ้าเราแบบว่าเอาหัวขึ้นไปเป็นยังไงอะไรแบบนี้ครับเห็นภาพก็คงจะพอนึกออกว่ามันหน้าตาเป็นยังไงต่อจากนั้นนะครับผมก็มีการประยุกต์ใช้นะครับผมพวกเครื่องยิงเนี่ยกับระเบิดนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ปาระเบิดได้ไกลขึ้นมือคนเนี่ยมันปาระเบิดได้ใกล้นะครับก็มีการทำคาตาเพานะครับผมมายิงระเบิดกันโดยทหารอังกฤษต่อจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมพอคาตาเพาโอ้โหมันเป็นเครื่องดีดหินถูกไหมมันแบบยุคโบราณมากๆเลยขนาดมันอาจจะไม่ได้ใหญ่ขนาดที่ว่าเอาไว้ดีดหินแบบยุคโบราณแต่จุดประสงค์หลักการการทำงานเนี่ยมันก็เหมือนกันนะครับผมแล้วก็มีการพัฒนาต่อมาโดยการเริ่มต้นใช้โดยทหารฝรั่งเศสนะครับผมเป็นการนำหน้าไม้เนี่ยนะครับผมหน้าไม้ขนาดใหญ่ มาใส่ระเบิดลงไปแล้วก็ยิงระเบิดไปไกลๆนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นเครื่องช่วยยิงระเบิดนะครับก็เป็นอะไรที่สร้างสรรค์มากๆแล้วผมคิดว่ามันดูเป็นแบบว่าช่วงที่มันคาบเกี่ยวกันระหว่างยุคจริงๆอ่ะเอาหน้าไม้มาช่วยยิงระเบิดที่เป็นยุคปัจจุบันอย่างเงี้ยหน้าไม้ก็มีการดัดแปลงให้มันเข้ากับยุคนะครับผมแต่เราก็จะเห็นได้เลยว่ามันมีลักษณะนะครับผมที่เหมือนหน้าไม้ยุคโบราณเป็นอย่างมาก นอกจากนั้นเองนะครับผมก็ยังมีการเลียนแบบหมวกอัศวินด้วยนะครับผมเอาหมวกเหล็กของทหารเนี่ยลองมาใส่ที่ปิดตาแล้วก็เป็นเหมือนม่านเหล็กเอาไว้ปิดหน้าด้วยแต่ก็ไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าไอ้พวกสิ่งพวกนี้มันรำคาญหน้าแล้วมันก็บดบังทัศนวิสัยเป็นอย่างมากเลยนะครับสุดท้ายก็ไม่ได้ใช้นะครับมีการสร้างเกราะเหล็กอะไรต่างๆมาเพื่อให้มันป้องกันทหารเนี่ยก็คือเอาแบบเกราะเหล็กอัศวินอะไรอย่างเงี้ยมาประยุกต์มารวมดีไซน์เข้าด้วยกันนะครับผมกับชุดทหารยุคใหม่แต่ก็ไม่ได้แพร่หลายสักเท่าไหร่นักนะครับนอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมจุดที่เท่มากๆเลยนะครับผมก็คือในสงครามโลกครั้งที่1เองก็มีการใช้แก๊สพิษกันแล้วถูกไหมก็ได้มีการสร้างพัดมาด้วยนะครับผมเป็น anti gas fan นะครับผมก็คือพัดในการไล่แก๊สออกไปครับผมก็เป็นพัดที่ทำมาจากวัสดุกันน้ำนะอันนี้ก็ไม่ได้เป็นอะไรที่แบบว่าแปลกใหม่นะแต่เรียกได้ว่ามันแปลกดีว่าเฮ้ยในสงครามเนี่ยนะครับผมมีการสร้างอะไรแบบนี้มาด้วยนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่ามันผลิตมานะครับผมเป็นแสนอันเลยนะให้ทหารอังกฤษได้ใช้ในการที่จะพัดพวกแบบแก๊สพิษออกไปอะไรแบบนี้ท่านผู้ชมลองนึกดูแบบศัตรูยิงระเบิดแก๊สมาเราต้องหยิบพัดกันมาช่วยพัดอย่างเงี้ยมันก็เป็นภาพที่อาจจะดูตลกดีนะครับผมแต่ก็รู้ว่าจริงๆในสมรภูมิจริงๆอ่ะมันก็คงไม่ได้ตลกอะไรหรอกนอกจากนั้นเองนะครับผมสิ่งที่แจ๋วมากๆเลยนะครับในยุคสงครามโลกครั้งที่1เนี่ยก็คือการใช้ต้นไม้ปลอมนะครับผมในการที่จะเป็นที่สังเกตการณ์แล้วก็คอยเป็นที่ให้ sniper อยู่นะครับต้นไม้ปลอมเนี่ยมักจะถูกติดตั้งในตอนกลางคืนที่แบบว่าศัตรูเนี่ยเฮ้ยไม่ได้มาต่อสู้กันอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็ถูกใช้เป็นที่สอดแนมโดยในตลอดสงครามเนี่ยนะครับผมต้นไม้ปลอมพวกนี้นะครับก็มีการตรวจจับเจอได้มีการจับได้นะครับผมไม่เยอะเท่านั้นนะเรียกได้ว่าค่อนข้างจะเนียนอยู่เหมือนกันและนี่นะครับผมก็คือข้อมูลอาวุธแปลกๆของสงครามโลกครั้งที่1นะครับผมที่เราเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังกันในวันนี้ยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดไปกระผมคงต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World นะครับ